นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว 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 นายแข็งแกร่ง นายแข็งแกร่ง นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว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 นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
I'm the leader of the pack.